สมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยลาวทุกท่าน อ่าคลิปนี้ อ่าเอฟสิพามาเบิง แนวทางหวยลาว ประจำงวดวันที่ สิบสามกรกฎาคมพี่น้อง อ่า แนวทางหวยลาวสี่ตัวพี่น้อง จับสี่ตัวอืมหวยลาวสี่ตัว อืมก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อฟุกขึ้นมาอ่า เพื่อฟุกขึ้นมาได้สี่ตัวนี่ก็โอ้ เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง อืมส่วนชุด สองตัว ชุดสองตัวแอดลงไปแล้วอืมแอดลงคลิปไปแล้วกะ ไปไล่เบิ่งคลิปก็ได้พี่น้องไปไล่เบิ่งคลิปหวยลาว งวดวันที่สิบสามอืม แอดลงไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ อ่าแอดจะมาลงแนวทางหวยลาว แบบสี่ตัวพี่น้อง แบบสี่ตัว อืมก็ลงไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็เบิ่ง ไว้เพื่อความบันเทิงพี่น้อง อืมเบิ่ง ถ้าเฮาถูกอกถูกใจเฮาก็จังตาม เฮาก็มาเบิ่งเลยแนวทางหวยลาว แบบสี่ตัวพี่น้อง <coughs> จะได้ แปด ศูนย์ หกหนึ่ง แปดศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าหก หนึ่ง แปดศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าหกหนึ่ง เอ่อ สาม ศูนย์หก หนึ่ง สามเก้า หก หนึ่ง อันนี้คือแนวทางหวยลาวสี่ตัวพี่น้อง อืม ถ้าแท่งในเว็บกะ บาทละเจ็ดพันพี่น้องสี่ตัว อ่าบาทละเจ็ดพันหวยลาว สี่ตัว กะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบกะ ตามถ้าบ่ชอบ กะผ่าน กะ โชคโชคมันมัน ทุกคนครับ